ด่วนธรรมนัสคุมเข้ม ลุยพื้นที่ชายแดนอำเภอสังขละบุรี ปราบสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย กยท.หนุนนโยบาย ฟอร์มทีม สายลับยาง พร้อมแจ้งเบาะแส สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะด่านศุลกากรสังขละบุรีนะคะ มีการลงไปพื้นที่ปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างจริงจังแล้วนะคะ ด้านการยางแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร กรมปศุสัตว์ และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ตั้งด่านสกัดตรวจสอบสินค้าเกษตรนำเข้า พร้อมเร่งเตรียมมาตรการเสริม ตั้งทีมสายลับ ยางนะคะ เฝ้าระวัง พร้อมแจ้งเบาะแสหากพบข้อมูลผู้ที่กระทำความผิดค่ะ นายณกรณ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้กล่าวว่านโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยการนำของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญเอาจริงเอาจังกับการปราบปราม และก็แก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค และการบริโภคสินค้าเกษตรอย่างปลอดภัย พร้อมทั้งความเชื่อมั่นนะคะว่าที่มีต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตร ให้มีความมั่นคงทางอาชีพ ผลักดันผลผลิตทางการเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้นค่ะ ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้ดียิ่งขึ้น โดยการลงพื้นที่ด่านศุลกากรครั้งนี้นะคะ เพื่อเปิดจุด ตรวจสินค้าแบบบูรณาการนะคะ ซึ่งเป็นจุดตรวจที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร ทั้งกรมวิชาการเกษตรการยางแห่งประเทศไทย กรมปศุสัตว์ กรมประมงนะคะ ได้มีการสนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อที่จะสกัดและก็ตรวจสอบสินค้าเกษตรนำเข้าที่ผ่านมาทางอำเภอสังขละบุรี ทั้งนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะคะ ได้ติดตามความคืบหน้านะคะ มาตรการปราบปรามสินค้าเกษตรนำเข้าผิดกฎหมายของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย และก็พบปะพี่น้องเกษตรกรผู้ประกอบกิจการ รับฟังปัญหาต่างๆ โดยทางกระทรวงเกษตรเอง พร้อมที่จะช่วยเหลือและก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกภาคส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งนายณกรณ์ก็ได้กล่าวต่อนะคะว่า ยังไงก็กยท.เร่งรัดเตรียมความพร้อมนะคะดำเนินการมาตรการคู่ขนาน เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงเกษตร ในการปกป้องป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายเข้าสู่ประเทศไทย โดยจะจัดตั้งทีมสายลับยางนะคะ เพื่อทำงานร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ เฝ้าระวังและก็สอดส่องการกระทำความผิด หากพบเบาะแสนะคะ จะมีการแจ้งแก่หน่วยงานผู้ที่มีอำนาจดำเนินการจับกุมต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามกยท.เองนะคะ พร้อมให้ความร่วมมือเพื่อที่จะจัดการปัญหาดังกล่าวได้อย่างจริงจัง และก็จะแจ้งนะคะให้สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราทราบ ถึงโทษการรับซื้อสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายหรือว่าหลีกเลี่ยงภาษี และกำกับควบคุมสถาบันเกษตรกร ไม่ให้รับซื้อยางที่ผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งทางนี้ทางกยท.เองนะคะ ก็จะมีการขยายผลดำเนินการไปยังพื้นที่รอบรอยต่อระหว่างพรมแดนอื่นๆด้วยนะคะ